ใช่ค่ะ ก็มีรถซุปเปอร์คาร์แล้วก็มีเชิดสิงโต
อา
เพราะว่าคือคนชอบบอกว่าเราเหมือนดาราจีนไงเราก็อยากทำอะไรให้มันดูแบบมีความเป็นจีนๆนิดนึง
อืม
ชุดก็ดูแบบแอบแอบมีความมีกลิ่นอายของความเป็นคนจีนนิดนึงค่ะ
อา เออแต่นอกเหนือจากซุปเปอร์คาร์ที่เรานั่งมาเนี่ย
อืม
มันเซอร์ไพรส์มากกว่านั้น เพราะว่าคนขับรถซุปเปอร์คาร์นี่คือไม่ธรรมดายังไงคะ?
ก็จริงๆ หนูอะรู้จักกับพี่เพชรจ้าอยู่แล้วนานแล้วค่ะ คือเคยถ่ายซิทคอมถ่ายซีรีส์ด้วยกัน แล้วก็เลยจะขอยืมรถนาง บอกว่าพี่หนูยืมรถได้ไหมวันนี้ เขาบอกว่าได้ แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะขับมาเองนะ เขาขอขับมาส่ง
เออ
ก็เลยกลายเป็นว่าพี่เพชรจ้าขับมาส่งค่ะ
เออ
เออ
อันนี้ต้องเป็นคนพิเศษด้วยหรือเปล่าถึงพี่เพชรจ้าขับมาส่งเออมันไม่ธรรมดา
เออ ใช่
เรียกว่าลุงกับหลานดีกว่า
เด้อ
ลุงกับหลาน <laughs> ลุงกับหลาน
<laughs>
เพราะว่ารู้จักพี่เพชรจ้าตั้งแต่หนูยังเรียนอยู่มัธยมอยู่เลยค่ะ ตอนนั้นถ่ายถ่ายละครด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม แต่ก็แปลกนะ เขายอมขับมาส่งเลยนะ
อ้าวน้องประกวดทั้งทีครั้งเดียวในชีวิต
อา
พี่ชายก็คือแบบต้องมาส่งต้องมาให้กำลังใจเนาะ
จริงๆ
อืม
ค่ะ
ไม่มีละไม่ได้มีอะไรแบบเออคุยกันอยู่หรืออะไรอย่างงี้
โอ้ยไม่มีค่ะ ถ้าคุยกันอยู่เงียบแล้วไม่เอามา
<laughs>
<laughs> เออนะ ถ้าเราคุยอยู่เราจะเงียบไม่เอามา
อา
ถ้าคนที่เอามาไม่ใช่
เออ กลัวแอบแบบว่าพอภาพวันนี้หลุดไป กลัวแอบแบบมีคนคิดไหมว่า เฮ้ย เหมือนเป็นการเปิดตัวกลาย ๆ หรือเปล่า หรืออะไรยังไงอย่างเงี้ย
อุ้ย
กลัวตกเป็นข่าวไหมเนี่ย
เขาคิดกันอย่างนั้นเลยเหรอคะไม่ไม่หนูว่าเขาไม่น่าคิด
เออ
เพราะว่าถ้าเป็นจริง ๆ ไม่น่ามาเปิดตัวอะไรงานอย่างนี้เออ
เออ
จริงๆพี่เพชรจ้าก็แบบยุ่งนะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ทำธุรกิจทำอะไรเลี้ยงลูก
นางบอกว่าเคลียร์คิวให้เลย ให้น้องสาววันนี้บอกว่าต้องไปเอามงมาให้ได้
อืม
เดี๋ยวจะมาส่ง
ก่อนลงมาได้พูดคุยอะไรพี่เขาให้กำลังใจอะไรไหมคะ
เขาก็บอกว่าต้องเอาที่หนึ่งนะ ถ้าไม่เอาที่หนึ่งไม่ต้องเอาอะไรเลย <laughs>
เอองั้นแสดงว่าตัวพี่เพชรจ้าเองก็ได้คือติดตามเวทีการประกวดเหมือนกัน
หนูว่าเขาไม่น่าจะติดตามแหละ แต่เขาเห็นหนูประกวด
เออ
แต่ก็คงเห็นบ้างผ่านๆนะเนาะผู้ชาย แต่อาจจะไม่ได้ติดตามแบบลึกขนาดนั้นค่ะ
จะเห็นพี่เพชรจ้ามาเชียร์บ้างไหมรอบต่อต่อไป
เดี๋ยวต้องขอถามก่อนนะ เพราะลุงเขาค่อนข้างงานเยอะ
อืมแต่วันนี้เขายังสละเวลามาได้เดี๋ยวรอบพิเศษนะต้องมีแหละ
อืม อันนี้บิวอะไรหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ
เอออ่ะพูดถึงวันนี้หน่อยเราได้มาเปิดตัวแบบนี้แล้วความพร้อมของเราเป็นไงบ้างคะตอนนี้หลังจากนี้
เออ คิดว่าพร้อมที่สุดแล้วค่ะ ไม่มี อ่า คิดว่าวันนี้มันเป็นวันที่เรารอมานาน แล้วเราก็เตรียมตัวมาตลอดเวลา
อืม อืม
เพื่อวันนี้ แล้วก็มันมาถึงแล้ว อยากให้ทุกคนช่วยกันให้กำลังใจ มันเป็นวันที่พวกเราทุกคนรอกันมานานเนาะ เมื่อไหร่จะถึงสักทีตั้งแต่รับมงเสร็จอะไรเงี้ย
อืม
วันนี้มาถึงแล้ว แล้วก็เหลือเวลาอีกแค่หนึ่งเดือนที่เราจะได้อยู่ด้วยกันเชียร์กัน ก็ทำให้เต็มที่ค่ะ ทั้งหนูแล้วก็
อืม
คนที่เชียร์ด้วย
อืมแฟนๆนางงามเขาก็พูดบ่นบอกว่าเออแบบมีนาเนี่ยเป็นคนที่แบบเป็นตัวเก่งมากเลยแต่ช่วงหลังๆเนี่ยเหมือนมีนาก็แบบหายหายไปเป็นพักๆเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายถ้าเข้ากองแล้วแบบนี้จะยังไงจะหายหรือว่าจะอยู่ตลอดเลย
อืม ต้องรอติดตามค่ะไม่ไม่อยากการันตีแต่อยากให้อยู่
เออ
คอยดู คอยให้กำลังใจกัน แล้วก็มา มาสู้ไปด้วยกันดีกว่า เราดูนางงามให้สนุกให้ enjoy ให้มันเป็นความบันเทิง และหนูเชื่อว่าหนูจะสร้างความบันเทิง แล้วก็ทำเพื่อชาวเดือนสามทุกคนค่ะ
อืมส่วนตัวเรามองว่าเราตั้งตั้งเป้าของเราเนี่ยถ้าแบบว่าอยากจะไปได้ไกลมากที่สุดบนเวทีมิสแกรนด์
ก็อยากทำให้มันถึงจุดที่สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อะค่ะ อืม เพราะว่าเราก็เต็มที่จริงๆ
อืม
เรียนเดินเรียนพูดหนูก็ทำทุกอย่าง รับรองได้ว่าหนูเต็มที่แน่นอนในการประกวดครั้งนี้ค่ะ
ชุดก็จัดเต็มไหมคะเอาเข้ามาพร้อมชุด
เออ
จัดเต็มค่ะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด <laughs>
<laughs> อันนี้แล้วในส่วนเรื่องของความพร้อมที่เราจะต้องไปทำกิจกรรมที่เชียงใหม่
ใช
ทั้งชุด่ชาติพันธุ์ทั้งกิจกรรมต่างๆอันนี้เราเตรียมอะไรยังไงบ้างล่ะคะ
จริงๆ หนูเนี่ยเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว คุยกับทีม พี ดี วางแผนออกแบบชุดเรียบร้อยแล้ว ก็คือตอนนี้ชุดก็ต้องบอกตรงว่าเรายังไม่ได้เห็นทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะบางชุดมันก็จะยังอยู่ในกระบวนการการตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็ต้องรอ พี ดี แล้วก็ช่างตัดชุดส่งมา
เออ
ใช่ค่ะ
อ่ะสุดท้ายขอกำลังใจแฟนนางงามหน่อยค่ะ
อะไรนะคะ
ขอกำลังใจแฟนแฟนนางงาม
ก็ ให้กำลังใจหนูด้วยนะ หนูทำเต็มที่แน่นอน แล้วก็หนูอยากขอบคุณชาวเดือนสามทุกคนที่แบบเขาเข้าใจทุกอย่างที่หนูที่หนูเป็น แล้วก็เชียร์หนูด้วยความรักจริงๆ ไม่ได้คาดหวังอะไรจากตัวหนู ขอแค่ให้หนูมีความสุข
อืม
แต่หนูจะทำเต็มที่แน่นอน รับรองว่าไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังค่ะ
อืมโอเคขอบคุณค่ะอินเสิร์ตหน่อยนะพี่นา